ที่ท่านพูดว่า คำว่าโลกก็คือหมู่สัตว์ สัตตะครับแปลว่าผู้ สัตตะแปลว่าผู้คล้อง ยังติดยังคล้อง อะไรพาให้คล้อง เพียงเท่านั้นก็ทราบกันแล้ว ท่านพรรณนาไว้ตั้งหลายภพหลายภูมิ ล้วนแล้วตั้งแต่ภูมิ หรือสถานที่ที่จิตจะต้องไปทั้งนั้น จึงเรียกว่าจิตนี้เป็นนักท่องเที่ยว เที่ยวไปไม่หยุดไม่ถอย ไม่มี กลัวหรือไม่กลัวก็ต้องไป เรียกว่าเป็นนักต่อสู้ ขึ้นชื่อว่านักแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นอย่างที่ว่าก็ไม่เรียกว่านัก คือสู้ไม่ถอย ภพภูมิต่างๆไปได้หมด แม้แต่นรกอเวจีอะไรอย่างนี้ซึ่งเป็นสิ่ง สถานที่เดือดร้อนวุ่นวายมากมายก่ายกอง ยังต้องไป นะ นี่หรอนักต่อสู้ ทำไมอะไรทำทำทำให้เป็น เป็นนักต่อสู้ก็คือมีเครื่องหนุนนั่นเอง ท่านเรียกว่ากรรม เป็นเครื่องหนุน กามภพรูปภพอรูปภพนี่ท่านพูดไว้กว้างๆสาม ในโลกเรานี้ก็มีมากน้อยเพียงไรใครจะเป็นนับได้ เพียงในบริเวณวัดนี้มีจำนวนมากเท่าไหร่ สัตว์ที่ที่เกิดที่อยู่ในนี้ ที่มองเห็นด้วยตาเนื้อก็มีที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ อันเป็นละเอียดแม้จะเป็นด้านวัตถุ แต่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อก็มี ที่ไม่ ที่ไม่ใช่ด้านวัตถุเป็นนามธรรม ภพเป็นนามธรรมภูมิเป็นนามธรรมก็มี เพราะฉะนั้นเรื่องสัตว์โลกที่เกิดมันจึงมากมายก่ายกอง มันผัดมันเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันมากต่อมาก ถ้าเป็นสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเนื้อนี้แล้วเราจะหาที่เหยียบย่างไปไม่ได้เลยเต็มไปด้วย จิตวิญญาณเต็มไปด้วยภพด้วยชาติของสัตว์ ประเภทต่างๆทั้งหยาบทั้งละเอียดเต็มไปหมด แม้แต่ช่องลมหายใจของเรามันยังมีว่าง ในตัวของเรามันก็มี ไม่เพียงแต่วิญญาณคือจิตของเราดวงเดียวเท่านี้ ในร่างกายของเรานี่มันยังมี เป็นภพเป็นสถานที่ของสัตว์ประเภทหนึ่งหนึ่งที่อยู่ในที่นี้นะ มันมีอยู่หมดทุกแห่งทุกหน แม้แต่อากาศกลางหาวมันก็มี ใต้น้ำบนบกมีไปหมด แล้วเรายังจะมาสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิด แล้วอะไรมันเกิดอยู่เวลานี้เกลื่อนแผ่นดินอยู่นี่ เรายังจะสงสัยอะไรอีก ความเกิดก็แสดงให้เห็นอยู่ทุกแห่งทุกหนทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งในน้ำบนบกมันมีอยู่หมดบรรดาสัตว์ เรายังสงสัยอยู่หรือว่าตายแล้วไม่ได้เกิด แล้วอะไรมาเกิดเมื่อมันมันเกิดไม่ได้อะไรมาเกิด เมื่อมันสูญไปก็จริงๆตายแล้วมันสูญไปจริงๆแล้วอะไรมาเกิดก็คือสิ่งไม่สูญนั่นเองพาให้มาเกิดอยู่เวลานี้ แล้วเราจะไปลบล้างสิ่งที่มีอยู่ให้มันสูญไปได้ยังไงความจริงมันมีอย่างนั้น แล้วมีจะมีใครเป็นผู้ ฉลาดแหลมคม รู้ได้ละเอียดละออทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มีอยู่เหมือนพระพุทธเจ้ามีที่ไหน พวกเรานี่มันลูบคลำไปลูบคลำไป คลำไม่เห็นก็ว่าไม่มีไปโดนเอาเสียเนี่ยว่าสิ่งไม่มีน่ะไปโดนเอาโดนเอา เหมือนเราไปเหยียบขวากเหยียบน้ำเหยียบอะไรนั่นเราเข้าใจว่าไม่มีในขณะที่เหยียบ แต่แล้วก็น้ำที่เราว่าไม่มีนั่นแหละมันปักเราเนี่ย เพียงเท่านี้ก็พอทราบได้ว่า ควรเชื่อแล้วหรือความรู้ความเห็นของตัวเองนะ แม้แต่น้ำหยาบๆมันยังไปเหยียบ ถ้าเข้าใจว่ามีไปเหยียบทำไมนะ หัวตอไปโดนมันทำไม ไม้ไปโดนมันทำไม ถ้าแน่ใจว่ามีใครจะไปกล้าโดน ใครจะไปกล้าเหยียบหนามไม่ใช่ เรื่องเล็กน้อยมันเรื่องเรื่องเจ็บเนี่ย แล้วทำไมถึงได้โดนกันเรื่อยๆล่ะ ก็เพราะความสำคัญว่าไม่มีนั่นเอง ในขณะนั้นเราจะเหยียบย่างลงที่นั่นเราไม่มี เวลาจะโดนก็เข้าใจว่าสิ่งที่มาโดนเรานั้นไม่มีแต่มันก็โดนเพราะมันมีนะ มันมาอยู่ในความสำคัญของเรามันอยู่กับความจริง นี่ก็เหมือนกันเรื่องภพเรื่องชาติ เกิดถ้าเห็นตายเห็นอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่เฉพาะในโลกของเรานี่ก็เห็นกันอยู่เกลื่อนแผ่นดินอยู่ แล้วเราจะปฏิเสธเราจะไปลบล้างอะไรอีกว่ามันไม่เกิดมันตายแล้วมันสูญ สิ่งที่มาเกิดนั้นอะไรมาเกิดถ้ามันสูญไปจริงแล้วมันมาเกิดได้ยังไงนั่น ก็มันไม่สูญนะที่มันถึงมาเกิดให้เห็นอยู่เกิดให้เห็นตายเห็นอยู่นั่นน่ะมีล้วนแน่แต่สิ่งไม่สูญนั่นน่ะมันจึงมีเกิดมีตายเห็นอยู่ชัดๆเราสงสัยที่ไหนอีก เราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราเชื่อเราเป็นยังไง ความรู้ความเห็นเราขนาดไหนถึงจะเชื่อตัวเอง จน สามารถไปลบล้างความจริงที่มีอยู่ให้สูญไปตามความรู้สึกของตนทั้งๆที่ตนไม่สามารถจะรู้เนี่ย แต่ทำไมจึงไปสามารถ อาจเอื้อมไปลบสิ่งที่มี เมื่อเราไม่รู้เราไปลบทำไม มันโง่สองชั้นสามชั้นเรายังจะว่าเราฉลาดอยู่หรือ และมีนักปราชญ์ที่ไหนบ้างที่จะมาสอนเราให้ถูกต้องแม่นยำตามหลักความจริงเหมือนพระพุทธเจ้าและเหมือนศาสนธรรมที่พระองค์ท่านสอนไว้นี้ เราจะไปหาที่ไหนเราไปหาที่หมดแผ่นดิน โลกอันนี้ก็ไปหาที่ใครจะสอนให้ตรงแนวตามหลัก แห่งความมีความเป็นความจริงดังพระพุทธเจ้าทางศาสนธรรมที่ท่านสอนไว้นี่ เรายังไม่เห็นว่าเป็นของสำคัญอยู่หรือโอวาท ถ้าเรายังไม่เห็นโอวาทซึ่งเป็นของแท้ของจริงว่าเป็นของสำคัญตัวเราก็หาสาระอะไรไม่ได้เลยนั่นเอง ในขณะเดียวกันมันก็มาลบล้างสาระคุณอะไรของเราออกหมด กลายเป็นคนไม่ไม่สำคัญไม่มีสาระอะไรทั้งหมดไม่มีความหมายเลย เพราะสิ่งที่มีความหมายในโลกเราไม่ให้ความหมายเขา สิ่งที่จริงเราไม่ให้เป็นตามความจริงของเขาเนี่ย เราไปลบล้างเสียหมด จนไม่มีอะไรเหลือทั้งๆที่สิ่งนั้นก็มีอยู่ผลสุดท้ายสะท้อนกลับมาหาตัวเอง ขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่เป็นการดีมากวาสนาเรามี ถึงได้มา พบพระพุทธศาสนาศาสนธรรม มันเป็นธรรมที่ถูกต้อง ตายตัว แล้วได้น้อมใจเข้ามาประพฤติปฏิบัติถวายกายวาจาใจตลอดชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ดำรงตนอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมประพฤติคุณงามความดี ตลอดมาคือว่าเป็นวาสนาของเรา ผู้ที่ไม่มีโอกาสที่จะทำอย่างนี้มีจำนวนมากมายก่ายกอง ประเภทที่ที่มันเป็นอย่างนี้มันจะมีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวหรือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ทราบถ้าเทียบคนทั้งโลกแล้ว เรานับเข้าในจำนวนเปอร์เซ็นต์อันนี้แต่พอหรือไม่พอก็นับเข้าในจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ที่ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือไม่พอเปอร์เซ็นต์นี้ เป็นฝ่ายที่ดี ความเกิดความตายมันเห็นอยู่ชัดๆภายในจิตเพราะฉะนั้นขอให้เรียน เรื่องความจริงซึ่งมันมีอยู่ที่จิตมันเกิดอยู่ที่นั่นมันตายที่นั่นเชื้อให้เกิดเชื้อเหตุให้ เหตุผลให้ตายมันมีอยู่ที่จิต เมื่อเราเรียนเราประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตตภาวนาทดสอบก็ไปหาความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตทั้งเรื่องเกิดเรื่องตาย เรื่องพัวพันอะไรทั้งหมดเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรียนเข้าไปตรงนั้นจะไปเจอที่นั่นหมด เมื่อไปเจอด้วยใจตัวเองพูดง่ายๆก็เหมือนอย่างว่าเราไปเห็นด้วยตาเนื้อของเราจริงๆนี่เราจะลบล้างได้ไงปฏิเสธได้ไงว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่ก่อนเราเข้าใจไม่มีแต่เมื่อไปเห็นด้วยตาเจ้าของแล้วเราจะปฏิเสธได้ไงเราเป็นคนเห็นเอง ถ้าลบก็ลบเราสิ ควักลูกตาเราออกเสียลูกตานี่มันโกหกนะ เราจะไปลบล้างนั้นว่าไม่มี เพราะสิ่งนั้นมันมีตาเราก็เห็นนั่นเนี่ยที่ลบล้างไม่ลง ลบล้างไม่ได้เพราะเราเห็นด้วยตาของเราเอง สิ่งนั้นมีอยู่จริง ถ้า เป็นด้านวัตถุที่เราจะจับได้เราก็จับมันมามาได้อีกไม่เพียงแต่เห็นเฉยดูเฉยยังจับได้สัมผัสด้วยมืออีกนะ แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะลบล้างได้หรือว่าสิ่งนั้นไม่มีสิ่งที่เราถืออยู่นั่นน่ะสิ่งที่เราดูอยู่นั่นน่ะ เราจะลบล้างได้ไหมว่าไม่มี นี่ละเรื่องของความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วผู้ที่รู้ความจริงท่านก็รู้อย่างนี้ท่านจึงลบล้างไม่ได้ท่านจึงสอนตามความมีความจริงให้เราดำเนินตามนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องดีงาม เป็นความสวัสดีมงคลแก่เราผู้มุ่งหวังความพ้นทุกข์มุ่งหวังต่อความจริงนับแต่ขั้นต่ำจนถึงขั้นสูงสุด เป็นความจริงไปล้วนๆ ผู้เรียนจิตตภาวนานั่นแหละเป็นผู้ที่จะทราบได้ชัดเจนภายในจิต มันกระเพื่อมทั้งวัน จิต ตลอดเวลา กระเพื่อมเรื่องความเกิดความดับความเกิดความดับอันมีเชื้ออยู่ภายในผลักดันให้มันออกมาแสดงตัว มันไปไม่ได้มันมีอัตภาพหนึ่งนี้มันก็อยู่เพียงแค่นี้ถ้าว่ามันสามารถที่จะ เอาได้อีกสักกี่อัตภาพวันหนึ่งมันจะได้เป็นล้านล้านอัตภาพนั่นแหละคนคนหนึ่งอ่ะเพราะมีความติดความคล้องความรักความชอบใจ รักก็ติดชังก็ติดโกรธก็ติดเกลียดก็ติดนั่น อะไรๆมันติดทั้งนั้นอ้าวคำว่าติดอะไรแล้วให้เป็นภพเป็นชาติขึ้นมาตามความติดตามความติดของใจเราเลย วันหนึ่งจะมีสักกี่ล้านอัตภาพในตัวของเราเองนะแต่นี้มันได้อัตภาพอันเดียวเท่านั้นมันเป็นแต่เพียงมาคิดเป็นเพียงมายึด อยู่ตัวจิตนี้มันไม่อาจเอื้อมที่จะถอนออกจากอัตภาพนี้ไปเข้าสู่ในสิ่งที่มันติดนั้นได้ มันจะมีเพียงอัตภาพเดียวนี่ นี่แหละความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วการเรียนก็เรียนอย่างนี้ เรียนให้ทราบวิถีของจิต ที่ไปคิดไปตำหนิติชมกับสิ่งใด ไปติดกับสิ่งนั้น ตำหนิก็ติดชมก็ติด ถ้าจิตอยู่ในขั้นที่จะควรติดแล้วติดทั้งนั้น เป็นไม่ถอยเรื่องติดเพราะฉะนั้นเรื่องเกิดเรื่องตายของจิตจึงไม่มีถอยเรื่องสุขเรื่องทุกข์ของจิตจึงไม่มีถอย นี้ประจำจิตอยู่ด้วยกันทั้งนั้นเพราะจิตเป็นผู้ไม่ถอยในการกระทำกรรม ได้แก่ดีชั่วที่ปรากฏขึ้นกับจิต แล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไง เมื่อจิตมันก็เป็นอยู่อย่างนี้เห็นชัดๆภายในตัวของเราเอง การเรียนจึงเรียนลงที่นี่ เมื่อเรียนลงไว้ที่นี่แล้วก็รู้ชัดเจน โดยลำดับลำดับอันใดที่ควรปล่อยเมื่อมีความสามารถอาจรู้ด้วยสติปัญญาแล้วมันปล่อยของมันไปเองปล่อยแล้วอันนั้นไม่มีอันนั้นไม่มีปล่อยแล้วอันนั้นไม่มีค่อยหมดไปหมดไป หมดเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามา ปล่อยตั้งแต่กว้างเข้ามาวงแคบปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามา จนกระทั่งมันเหลือนิดมันก็รู้ว่านี่เชื้อแห่งภพยังมีอยู่ภายในใจนี่แหละเชื้อแห่งภพคือเรื่องจะเกิดนะบอกแล้วบอกในอยู่ในจิตนั้นรู้ชัดๆนี่เราจะลบได้ยังไงว่าจิต เมื่อตายไปแล้วจิตจะไม่พาเกิดอีก มันรู้อยู่อย่างนั้น เห็นชัดๆยังมีมากมีน้อยเมื่อดำเนินเข้าทางด้านจิตใจมันจะเห็นมากน้อยตามส่วนของมัน ด้วยปัญญาไม่มีอะไรที่จะรู้ชัดเห็นชัดจะแหลมคมยิ่งกว่าสติกับปัญญา มันตามรู้หมด อันใดที่มาเกี่ยวข้องกับจิตจิตจะเป็น สาเหตุให้ไป จิตจะไปเกิดที่นั่นหรือไปรักไปชังนี่มีอะไรเป็นสาเหตุมันรู้ทั้งสาเหตุด้วยเนี่ย เมื่อรู้ทั้งสาเหตุแล้วมันก็ตัดได้ ตัดได้เป็นลำดับลำดับจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลย ตัดขาดออกหมดโดยประการทั้งปวงทีนี้ก็ทราบชัดว่าไม่มีเงื่อนต่อแล้วกับจิตนี้ ทีนี้จิตนี้ศูนย์ไหมแน่ซ้ำกับอีกทีทีนี้ เมื่อไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้วหมดแล้วเรื่องความที่จะไปตายไปเกิดต่อไปอีกนี้เป็นอันว่าหมดปัญหาแล้วกับจิตตรงนี้ทีนี้จิตดวงที่หมดปัญหานี่มันศูนย์ไหมนั่นอีกย้ำลงไปอีก มันยิ่งเด่นนะแล้วอะไรมาศูนย์ฮะ นี่แหละความจริงมันเป็นอย่างนี้ เราจะอะไรมาศูนย์มันยิ่งเด่น เด่นยิ่งกว่าแต่ก่อนว่าเด่นจนพูดไม่ถูกนะ มันชัด หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขึ้นชื่อว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับจิตให้พาเกิดพาตายให้พารักพาชัง ให้พายุ่งเหยิงวุ่นวายมากน้อยตามส่วนแห่งเครื่องมันที่มีอยู่ภายในใจได้หมดสิ้นไปแล้ว ไม่มีอะไรเงื่อนต่อแล้ว แล้วผู้ที่ไม่มีเงื่อนต่อตนเอง คือผู้บริสุทธิ์นี้ศูนย์ไปไหมทีนี้นะ นั่นเอาตรงนี้เอาชัดๆอย่างนี้ แล้วจะลบได้ไหม ลบความจริงที่มันรู้อย่างนี้ลบได้ไหมให้ศูนย์ได้ไหมเนี่ย ใครจะไปลบก็รู้อยู่ก็ก็เรียนเพื่อความจริงจริงยังไงก็ต้องดูอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้น แล้วจะไปลบมันได้ยังไง นี่แหละความบริสุทธิ์ ที่ไม่ต้องเกิดคืออันนี้ แล้วอันนี้จะสูญไปได้ยังไงจริง แต่จะมาตั้งอยู่เหมือน หม้อหายตายผ่านแล้วนี้มันตั้งไม่ได้เพราะมันไม่ใช่หม้อ มันจิต จิตธรรมดากับจิตบริสุทธิ์มันผิดกันอีกผิดกันมากมาย เราจะมาตั้งให้เห็นว่านี่มีอยู่อย่างนี้นี่มันไม่ได้อีก เพราะไม่ใช่ฐานะของจิตประเภทนั้นที่จะมาตั้งแบบนี้ มีอยู่แบบนั้นเองแบบบริสุทธิ์ เนี่ยที่ท่าน ที่ท่านว่านิพพานังปรมังสุญญัง นะ ศูนย์แบบนี้เองแบบที่ว่านี้ ขึ้นชื่อว่าสมมุติ ทั้งปวง ศูนย์สิ้นไปหมด ไม่มีอะไรเหลืออยู่แม้นิดปรมาณูก็ตามไม่มีเหลือเลย ท่านจึงเรียกว่าศูนย์ ผู้ที่รู้ว่าสิ่งทั้งหลายสูญไปแล้วจากใจนั่นแหละคือตัวจริง และนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ ผู้นี้จะสูญไปได้ยังไงผู้นี้จะสูญไปไหนที่นี่ยิ่งเด่นยิ่งชัดยิ่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้นี้ไม่สูญนั่น นี่แหละผู้นี้แหละเป็นผู้รับ คุณสมบัติ อันยอดเยี่ยมในบทที่สองว่านิพพานังปรมังสุขขัง คือผู้นี้แหละ ผู้ไม่สูญผู้บริสุทธิ์นี่แหละเป็นที่ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหมายถึงจิตธรรมชาตินี้ดวงนี้แหละ หากว่าสูญไปจริงแล้วทำไมบทธรรมบทนี้จะขึ้นรับกันไม่ได้ จะอะไรมารับมันสูญหมดแล้วจะอะไรมาเป็นสุขอย่างยิ่งได้ล่ะ เนี่ยโลกคือหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ตรงนี้เอง ตรงที่ มีเชื้อให้เกิดอยู่ภายในจิตนี้เองท่านเรียกว่าหมู่สัตว์ เกิดทั่วโลกดินแดนตายทั่วโลกดินแดนก็คือธรรมชาติอันนี้ ไม่มีอันใดเป็นผู้เกิดผู้ตาย ที่เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ความลำบากชาติปิดุขาชราปิดุขามรณัมปิดุขัง ธรรมชาติอันนี้เอง พอได้ถูกชำระหมด ไม่มีอะไรบรรดาที่เป็นเชื้อบรรดาที่เป็นข้าศึก แล้ว ธรรมชาตินี่แหละคือวิวัฏฏะนั่นกลับกันแล้วที โลกคือหมู่สัตว์ก็พูดไม่ได้แล้ว หมดปัญหาที่จะว่าโลกคือหมู่สัตว์ ของผู้บริสุทธิ์นั้น ฉะนั้นเราให้พยายามปฏิบัติให้เรียนตามหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้ ในธรรมท่านว่าสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วน่าฟังสิ ชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นเช่นอาทิกัญญาณังเหตุไพเราะเพราะพริ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล ทั้งเบื้องต้น มัชเชกัญญาณังไพเราะเพราะพริ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลเป็นไปด้วยความถูกต้องดีงาม ทั้งทำกลาง ปริโยนะปริโยสานะกัญญาณังไพเราะในที่สุด คือซาบซึ้งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผลเพื่อความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรที่จะเป็นที่ตำหนิติเตียน พระธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนั้น สิ่งที่น่าติเตียนและสิ่งที่น่าจะต้องแก้น่าแก้ไขอย่างยิ่งก็คือจิต คือพวกเรา ผู้ฝืน หลักแห่งสวากขาตธรรมอยู่ตลอดเวลา ก็คือพวกเราผู้มีกิเลสกิเลสพาให้ฝืน เราเองใครก็ต้องการความสุขความเจริญด้วยกันต้องการความพ้นทุกข์เหมือนกัน จะไปฝืนยังไง ฝืนความจริงของพระเจ้าแต่กิเลสมันพาให้ฝืนจะว่าไง ถึงกิเลสมีอำนาจมากกว่ามันก็ลากเราไปเลย ก็เลยกลายเป็นว่าเราฝืนธรรมไปสิ ที่เมื่อเราฝืนธรรมแล้วเราก็ได้รับความทุกข์ เกิดก็เป็นเรา แก่ก็เป็นเราเจ็บก็เป็นเราตายก็เป็นเราทุกข์ยากลำบากแบบไหนแบบไหนเราเป็นคนรับทั้งหมด เราผู้ฝืนธรรมเนี่ยรับ ธรรมท่านไม่รับ เออ ธรรมธรรมท่านเป็นธรรมพระพุทธเจ้าท่านไม่รับสาวกท่านไม่รับ ผู้ที่รู้ชอบตามหลักสวากขาธรรมนี้แล้วไม่มีใครจะมารับเคราะห์รับกรรมอย่างพวกเราที่ฝืนธรรมนี้ เพราะฉะนั้นจึงให้เห็นโทษแห่งความฝืนธรรมของตน ว่าเป็นของไม่ดีมีแต่เรื่องความทุกข์มากน้อยตามความฝ่าฝืน ด้วยอำนาจของกิเลสพาให้ฝืนนั้นและพยายามแก้ไขดัดแปลงหรือฝึกทรมานชำระสาสางสิ่งที่มันพาให้ฝืนนั้นออกจากจิตใจแล้วเราจะได้คล้อยตามธรรมซาบซึ้งในธรรมไปเรื่อยๆ ความซาบซึ้งในธรรมนั่นแหละคือกิเลสมันเบาบางลงไปแล้วเราจะมีความซาบซึ้งดื่มด่ำมีความพอใจบำเพ็ญ ศีลบำเพ็ญธรรมถ้ามีตั้งแต่กิเลสล้วนๆเต็มหัวใจแล้วไม่มีใครอยากจะสนใจเรื่องอรรถเรื่องธรรมเลย นี่นับว่าเรามีวาสนาเรามีความชอบความพอใจ อยากไปวัดไปวาไปบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทานบำเพ็ญภาวนา นี่ชื่อว่ากิเลสของเราเบาบาง ลงแล้วเรามีช่องมีทางที่จะไปมีความดูดดื่มมีความพออกพอใจมีความเชื่อความมั่นใจในธรรม นี่เป็นเรื่องของธรรม ธรรมรส ธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองจิตใจของเรากิเลสมันมีก็จริง แต่ฝ่ายธรรมของเราก็มีพอต่อสู้กัน หากมีแต่เรื่องของกิเลสล้วนๆแล้ว ขึ้นชื่อว่าความดีนี้ มันถือว่าเป็นการทำยากทั้งนั้นแล้วไม่สนใจจะทำสนใจแต่เรื่องจะปีนเกลียวกับความจริงความถูกต้องดีงามโดยถ่ายเดียวจึงรับเอาตั้งแต่ความทุกข์ความลำบาก มาใส่ตนไม่ว่าจะอยู่ภพใดแดนใดชาติใดภาษาใดมีแต่ความทุกข์เพราะใจนั้นมันไม่มีชาติชั้นวรรณะไม่มีภาษา มันเป็นแหล่ง ผิดแห่งกรรมทั้งหลายและเป็นคลังแห่ง วิบากคือผู้รับผล นั้นจึงต้องได้รับความทุกข์ความทุกข์ที่ตนสร้างขึ้นทำขึ้นมากน้อยหลีก หลบหลีกปลีกตัวไปที่ไหนไม่ได้การกล่าวทั้งหมดนี้ ให้ต่างคนต่างน้อมเข้าสู่ใจของตนเอง ซึ่งเป็นตัวการด้วยกันทั้งนั้น เป็นตัวการทั้งเรื่องของที่เป็นมานี้เป็นตัวการทั้งเรื่องที่ในในทั้งเรื่องชำระทั้งเรื่องแก้ไข ต้องฝืน ส่วนกิเลสนี้ต้องฝืน เพราะกิเลส เคยฝืนเรามานานแล้วเคยบังคับเรามานานแล้วคราวนี้เรา ได้อาจได้ทำมาจากพระพุทธเจ้าจากครูจากอาจารย์เอานี้เป็นเครื่องมือสู้กับกิเลส สู้ไม่ถอย ขึ้นชื่อว่าสู้แล้วมันจะต้องมี ที่แรกเรายอม แบบหมอบราบเลย เพราะไม่สู้ทีนี้ขั้นตอนมาเราสู้แม้จะมีแพ้บ้างก็ตาม อ่าขึ้นชื่อว่าสู้แล้วยังดี คราวนี้แพ้เอากำลังมันยังไม่พอก็ต้องแพ้เอาผิดใหม่ สู้เรื่อยสู้ไปสู้มาชนะไปเรื่อยชนะไปเรื่อยทีนี้ความชนะมีมากขึ้นมากขึ้น ต่อไปความแพ้จะไม่มีนานฟังสิทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะจิตดวงนี้ ขึ้นชื่อว่าคำแพ้แล้วให้ตายเสียดีกว่าดีกว่าอย่าให้เหลือเลยซากอัตภาพนี้ให้ตายเสียดีกว่าที่จะมาเจอความแพ้ ขอให้ชนะโดยถ่ายเดียวเท่านั้น ในจิตนี้ไม่ชนะให้ตายนานฟังสิ เด็ดไหมจิตดวงเดียวนั่นแหละดวงที่อ่อนแอดวงที่ล้มลุกคลุกคลานนั่นแหละ เวลาฟิตตัวขึ้นฟิตตัวขึ้นด้วยอรรถด้วยธรรมได้รับการฝึกฝนอบรมมีกำลังวังชาทางความรู้ความฉลาดตลอดถึงผลที่ได้รับก็ประจักษ์กับใจนั่นแหละเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจถึงขั้นที่ว่าให้ตายเสียดีกว่าที่จะเจอความแพ้ ไม่ประสงค์อีกแล้วเรื่องความแพ้นี้ไม่เป็นของดีเลย สัตว์แพ้กันก็ยังไม่ดีเขาแข่งกีฬากันแพ้กัน ผู้ที่แพ้เขาต้องเสียใจแม้จะคำว่าเล่นก็ตามมันยังเสียใจ นี่เรื่องของวัฏฏะสงสารเรื่องความเกิดความตายเรื่องกิเลสกับเราเป็นเรื่องความทุกข์ความทุกข์แท้ๆแล้วการแพ้สิ่งเหล่านี้เป็นของดีแล้วเหรอนั่นเอามาคิดเลย ไม่ใช่เป็นของดีเลยเป็นเรื่องใหญ่โตมากมายทำไมจะยอมแพ้มันได้เรื่อยล่ะ เอาให้สู้ให้ได้นี่ จนกระทั่งชนะได้เป็นลำดับลำดับและ ไม่มีคำว่าแพ้จนกระทั่งชนะไปเลย อ่า นี่เป็นผู้ประเสริฐ ถ้าลงว่าชนะไปเลยแล้วทีนี้อันเรื่องว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญนั้นมันหมดไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจเลยแหละ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้น ที่ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญนรกมีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีเรื่องความสงสัยเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น ฮะ เพราะว่าชนะไปเลยแล้วเรื่องเหล่านี้หมดภายในหัวใจความสงสัยสงสนเทอะไรเหล่านี้ซึ่งเป็น นิวรณ์เครื่องกั้นกลางกั้นกลาง ทางดีของเราแต่เปิดทางชั่วให้ทำ นี่หมดไป นี่แหละงานของเรา งานรื้อภพรื้อชาติงานสร้างคุณงามความดีเป็นงานสำคัญอย่างยิ่งเพราะงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับทางวัฏฏะ ความหมุนของใจเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายไปภพนั้นภูมินี้เกิดที่นั่นตายที่นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบเราไปตลอดสาย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราต้องปฏิบัติตัวของเราเราต้องรีบตระเตรียมเสียตั้งแต่บัดนี้ให้เต็มสติกำลังความสามารถหากจะไปเกิดในภพใดก็ขอให้พร้อมด้วยคุณสมบัติ ที่เราสร้างวันนี้เป็นผลเครื่องเสวยของเราเราไม่เสียท่าเสียทีไปภพไหนก็ไป ก็กรรมพาให้ไปนี่จะว่าไงเราไม่ฝืนเราไปความดีมีเราเสวยมา เราอย่าให้ไปแบบที่ว่าหมดท่า ถ้าไปหมดท่าอยู่ก็หมดท่าอะไรหมดท่าทั้งนั้นสิ้นท่าทั้งหมดคนสิ้นท่าเป็นของดีนั่นเหรอ ความสิ้นท่าไม่ใช่เป็นของดีเรารู้อยู่ทุกคนพยายามสร้าง จิตใจเป็นของแก้ไขได้มันชั่วแก้ให้ดีก็ได้ทำไมจะแก้ไม่ได้ถ้าแก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าจะบริสุทธิ์ได้ยังไง บาปมีด้วยกัน เกิดมาทำมาในท่ามกลางแห่งบาปนั่นแหละคนเราแห่งบาปแห่งกิเลสตัณหาอาสวะแห่งบุญคือความดีวาสนาของตนนั่นแหละ ไม่ได้เกิดจากที่ไหนเพราะไม่มีที่เกิดมันมีเท่านั้นก็ต้องเกิดอยู่ในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ อันไหนที่ควรแก้มันก็แก้กันไปเรื่อยๆด้วยความดีของเราแก้ไปแก้ไป ทางเดินของเราก็กว้างขวางออกไปเรื่อยๆราบรื่นดีงามไปเลย อ่าไปพบไหนก็ไม่เสียค่าคนที่มีความดีแล้วไม่เสียทั้งนั้น ต้องดีเสมอ มีความสุขความสบายเสมอไป จนกระทั่ง อุปนิสัยวาสนาสามารถเต็มที่แล้วก็ผ่านไปเลย การผ่านไปนี้ผ่านไปด้วยความดีทั้งนั้นความดีเป็นเครื่องสนับสนุน ให้ผ่านไปได้ถ้ามีความดีไปไม่ได้แน่ อยากไปด้วยกันทุกคนนั่นแหละทำไมจึงไปไม่ได้เพราะกำลังไม่พอที่จะไป ถ้าว่าไปได้ด้วยเพียงความอยากเท่านั้นโลกทั้งโลกนี้ใครจะไม่รับความทุกข์ความลำบากนี้เลยแม้แต่สัตว์เขายังกลัว ทำไมมนุษย์ฉลาดกว่าเขาจะไม่กลัวเรื่องทุกข์จะไปแบกหามอยู่ทำไมทั้งๆที่รู้อยู่เนี่ยอยากพ้นจากทุกข์อยู่ ทำไมให้พ้นไปเสียถ้าว่าความอยากนั้นสำเร็จประโยชน์ว่าให้พ้นไปได้เนี่ย หินไม่ขึ้นอยู่กับความอยากแต่นั้นขึ้นอยู่กับการกระทำ ขึ้นอยู่กับการก้าวเดินเราอยากไปถึงที่นั่นเราก็ต้องก้าว ต้องไป มันก็มีเวลาถึงถึงที่นี่ถึงที่นั่นถึงนั่นถึงที่นู่น แล้วถึงจุดหมายปลายทาง วิริเยนะทุกขมัจเจตินะ คนจะล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้โดยลำดับลำดับเพราะความเพียรพยายามนี่เป็นหลักใหญ่ นี่แหละเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพ้นจากทุกข์ได้เป็นศาสดาของโลกเพราะความเพียร ไม่ใช่เพราะความท้อถอยอ่อนแอ เราเป็นลูกศิษย์ตถาคต พุทธบริษัทจะหมายถึงอะไรท่านหมายถึงลูกต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้า แล้วพระองค์พาเราดำเนินยังไง พระองค์พวงเดินก้าวหน้าแล้วเดินถอยหลังมันก็เข้ากันไม่ได้ เดินก้าวหน้าแล้วก็ต้องก้าวหน้าไป จะช้าหรือเร็วก็ตามขอให้ความพยายามของเรา เป็นไปตามสติกำลังความสามารถของเราอย่าลดละความเพียรเท่านั้น ก็ชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ที่มีครูสอน ดำเนินตามครู ศาสนาเราสร้างทุกวัน ทำไมจะไม่เจริญ พระพุทธเจ้าก็สอนแล้วว่าให้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นอำนาจวาสนานั่น พอเราสร้างอยู่ทุกวันทุกเวลาทำไมจะไม่เป็นอำนาจเป็นวาสนาทำไมจะไม่สนับสนุนเรา ความจริงต้องเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่โดยดีตามหลักธรรมที่ท่านสอนอยู่แล้ว ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ ผลสุดท้ายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าที่แรกก็ยอมแพ้ไปก่อนเอาสู้ไปแพ้ไปสู้ไปสู้ไปแพ้ไปต่อไปสู้สู้สู้ไปแพ้ไปบ้างชนะไปบ้างเนี่ยค่อยสับกันไปแล้ว ทั้งแพ้ทั้งชนะสับปนกันไปทีเขาทีเราเรื่อยไปต่อไปก็ทีเรามากกว่าทีเขาต่อไปทีเรามากเขามากเขามาเขา มีแต่ทีเรา ผลกิเลสหมอบนอกจากหมอบแล้วฆ่าที่ผายหมดไม่มีอะไรเหลือ ฆ่ากิเลสแล้วไม่ต้องบอกเรื่องความพ้นทุกข์คนอยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสสัตว์อยู่ในกองทุกข์เพราะกิเลสเท่านั้นไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องใดเลย เราจึงไม่ควรมองเห็นเรื่องของกิเลสว่าเป็นของเล็กน้อย ก็คือเรื่องของทุกข์นั่นเอง มองให้มันซึ้งๆมันอยู่ในใจของเราเนี่ยมองเห็นที่นี่ฝึกกันที่นี่ แก้กันที่นี่ฆ่ากันที่นี่ตายกันที่นี่ไม่ต้องเกิดกันที่นี่แหละนี่ ที่สิ้นทุกข์ก็อยู่ที่นี่ ไม่อยู่ในที่อื่นใด ขอให้พากันนำไปพินิจพิจารณา บำเพ็ญคุณงามความดีอย่าลดละความภาคความเพียร อันใดก็ตามขึ้นชื่อว่าความดีจะเกิดขึ้นจากการให้ทานก็ตามศีลรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตามเป็นความดีด้วยกันทั้งนั้น รวมเขาแล้วก็เป็นมหาสมบัติเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจของเรา ให้ ไปด้วยความเป็นสุขเป็นสุขเรียกว่าสุขโตสุขโตอยู่ก็สุขโตไปก็สุขโตถ้าคนมีบุญเพราะการสร้างบุญ ไม่มีอย่างอื่นมีอันนี้เป็นสำคัญ ขอจึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้